ทำแบบนี้ไหม อันนี้นะคะต้องอ่านก่อน มันคือ โก อ่านไม่ออก อยากจะใช้ยากแต่ว่าใช้ไม่เป็นนี่ปะนี่นะคะเราจะพาทุกคนค่ะ มาแต่งหน้ากันค่ะ โดยที่เราจะแต่งหน้านะคะ เราจะใช้เครื่องสำอางของพี่สาวเราทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวห้องนางนะคะ แล้วเราไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ จะมาใช้ของของนางกันค่ะทุกคน นี่นะคะ ของนางก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็พอที่จะแต่งหน้าได้นะคะ ถึงจะไม่ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ มีประมาณนี้นี่เองนะคะ มีไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่า เราก็จะ มาลองหยิบเล่นหยิบใช้กันดูนะคะ มาดูสิคะว่าเราจะขโมยของนางมาแต่งหน้าได้มากขนาดไหนนะคะ ไปลองดูกันได้เลยค่ะแรกนะคะ เรามาลองใช้นี้นะคะ มันคือครีมบำรุงผิวนะคะ เราไปหามานะ เราก็เลยแบบ อยากลองใช้ มันคืออะไรวะ ใช้อะไร อันนี้คือครีมรองพื้นนะคะ ไม่รู้นะคะ เบอร์3เบอร์3ก็เข้ากับหน้าเรานะ วิเราต้องแอบมองนะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อนางจะเข้ามา ใช้แค่นี้พอ แตะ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 ค่ะเอาไง เอาไงอะคะ beauty blogger เวอร์ อ๋อ คลิปนี้ <laughs> ทุกคนคะ ถ้าสมมติว่ามันแบบ ไม่ค่อยมืออาชีพนะคะ เราไม่ใช่ beauty blogger นี่เราจะมารีวิวว่าเราแต่งหน้าแบบง่ายๆกันนะคะ เขาเรียกว่า everyday look ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมเขาปัดอย่างนี้ไหม เขามีอันนี้ด้วย เราต้องใช้ไหม เขาใช้ยังไงวะ ใช้ไม่เป็น โอเค โอเค ใช้มือแล้วกัน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ๋อ หน้าวอกไหม มองซ้ายมองขวานะคะ ถ้าเข้ามานี่ก็คือแบบ ใช้ได้น้อยกว่าเดิมนะ เบอร์3ก็ดีเหมือนกันเนาะ ธรรมดาเราใช้เบอร์2อะค่ะ ของตัวเองเบอร์2แล้วแบบหน้าก็อาจจะวอกไปหน่อย ขอทาคอนิดนึงนะทุกคน แอบมองซ้ายมองขวา เดี๋ยวนางเข้ามานะนางจะว่าเราว่าเราเอาของนางมาใช้เราไม่ได้ขอ คอนเทนต์นี้นะคะ ใช้ได้ค่ะ ไม่ใช่หรอก โอ๊ยเราจะทานะคะ นี่นะคะคือการแต่งหน้าแบบคนทั่วไปที่เขาแต่งกันนะคะ ไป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 เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวก็สวยเองค่ะ ถ้าเราคิดว่าสวยมันก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปจะทำอะไรดีคะ ลงแป้งนะคะ นี่เป็นไง ใช้อันนี้นะคะ ลงแป้งนะคะ วิมันใช่ปะวะ เอาแม่ มันใช้ยังไงอะ มันใช้ไม่เป็นนะทุกคน อันนี้หรอ นี่คืออะไรอ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ อันนี้นะคะ ต้องอ่านก่อน มันคือ โก อ่านไม่ออก แล้วแป้งอะไม่มีแป้งอะทุกคนเฮ้ยมันเปิดยังไงอะ มันเปิดขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะ มันเป็นอย่างนี้ทุกคน เราต้องการจะเปิดมัน อ๋อแบบนี้ค่ะ มันเป็นแบบครีมเหรอ เป็นครีม มันเป็นครีม มันเป็นแบบครีม ไม่ได้เรื่องเลยค่ะทุกคนตอนนี้ แบบเขาไม่มีแป้ง นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำสีตาหน่อยนะนี้นะคะทุกคน จะมาดูกันนะคะว่า เราต้องใช้ยังไงนะคะ Beauty Blogger มือใหม่นะคะ ถ้าใช้ไม่เป็นนะคะ ให้ใช้มือ จะทำอย่างนี้นะคะทุกคน เม้มปากทำไม อุ๊ย เขาทำแบบนี้ไหม เพราะว่าใช้มือเกลี่ยอย่างเดียวค่ะ อย่างนี้ เขาใช้ยังไงนะ อยากจะใช้อะแต่ว่าใช้ไม่เป็นอย่างนี้ปะของกล้อง อย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน อย่างนี้ไหม ได้ตาแล้วนะคะ <laughs> ได้แบบ เป็นแบบ น่ารักน่ารักนะคะ เราก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้ว ใช้กับอันนี้นะคะ เอ๊ะยังไงนะ เอ๊ะ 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 <laughs> ของไดโซนะคะ อันนี้พูดถูกเพราะว่าใช้บ่อย เดี๋ยวเราก็ปัดแก้มนิดนึงนะคะ เขาใช้อันนี้เยอะมากเลย ของแบรนด์เนี้ย เขาใช้แต่แบรนด์เนี้ยหรอ มันคือแบรนด์อะไรอะทุกคน คอมเมนต์มาหน่อย ฉันอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกแล้ว มันคืออะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลย เราต้องใช้ลิปมันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาลิปมันออกมา ทุกคนคงจะสงสัยว่าอีนี่ทำอะไรอยู่นะคะ นี่นะคะ ลิปมัน ลิปมันไม่มีแล้วนะคะ เราก็ต้องขูดนะคะ อย่างนี้ เราก็จะใช้เป็น สีลิปสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ทุกคนเลือกนะคะ ว่าจะเอาสีไหนดี ก็จะมีสีนี้ สีนี้ แล้วก็สีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกหยิบดูนะคะ มาเทสดูนะคะ ว่าจะสีไหนสวยนะคะ ลองมาดูสีนี้ก่อนนะ เป็นลิปแล้วก็จะเป็นที่ไว้สามารถปัดแก้มได้ด้วยนะคะนี่ ลองเทสสีก่อนนะ อุ๊ยสีเขาสวยนะ อุ๊ยสีสวย ชอบว่ะ อันนี้น่าจะเป็นสีอะไร นี่ก็เป็น ชมพูเลือดหมูเหรอ นี่จะเป็นแบบลิป ที่ไว้ข้างในใช่ไหม เออ นี่สีแดงมาก ของอะไร ของอะไรสักอย่างนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน สีก็จะนุดเนิร์ดนูนๆนะคะ ก็มีความเป็นเราอยู่นะ เพราะว่าเราชอบแบบสีแบบนูนๆนุดๆอะไรสักอย่างนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะใช้สีนี้ค่ะ ถูกใจ ใช้ทีเดียวนะคะ น่าเกลียดจังเลยอ่ะ เปิดปากอีก เป็น beauty blogger ได้ไหมคะทุกคน ก็ใช้อีกสีนึงนะคะ ใช้สีนี้ สีเดียวกันปะ ไม่ใช่ อันนี้จะแบบออกแบบชมพู ดูดิ เปิดปากไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบ ทรงๆว่าแบบปากฉันแบบเปลือ
What?
ไปโดนอะไรมาอะไรเงี้ย วันนี้นะคะ เราก็จะมาเซตผมด้วย <laughs> ผลิตภัณฑ์ มะพร้าว น้ำมันมะพร้าวนะคะ การเซตผมของหัวของคนแบบ ผมที่จะเป็นแบบผมฟูๆนะคะ เราก็สามารถที่จะ เซตได้ง่ายๆนะคะ โดยการหวีผมค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการ หวีผมเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะเคลียร์ผมที่เป็นแบบสังกะตัง นะคะ ที่แบบพันกันอยู่นะคะ ออกหมดแล้วนะคะ เวลาเรา ทำผมที่เป็นสังกะตังเนี่ย เราก็ต้องใช้มือคลี่นะคะ อย่าไปใช้ หวีมันให้ขาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะเสีย ซึ่งเราทำบ่อยนะ <laughs> จะประมาณนี้นะคะ ผมก็จะเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะใช้ น้ำมันมะพร้าวนะคะ บีบลงไปในมือนะคะ 1 2 3 อย่าไปบีบเยอะนะ เดี๋ยวมันจะทำให้ผมเรานะคะ เป็นแบบ เป็น เขาเรียกว่ามันจะไอ้นี่เกินไปอะ เหนียว นี่นะคะ ผมดิฉันนะคะ เป็นผมที่อยากโศกนะคะ แล้วก็มันจะแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ผมมันอยากโศกอะ แล้วทีนี้มันก็ไม่ต้องไปแบบ ไปม้วนไปเมินเลยอะ ดีนะคน มันก็ไม่ใช่แค่เราจะมาบำรุงผมได้อย่างเดียวนะคะ เราสามารถทาตัวด้วยได้ด้วยนะคะทุกคน ถ้ามันเหลืออยู่ที่มือเนี่ย เราก็ทาคอ ทาตัว ทาคออย่างนี้เลย นี่ จัดทรงผมนะคะ หวีหน่อยนะคะ เราก็จะได้แบบ เอ๊ะ เหมือนลอนผมมา เราจะใช้แบบ อุ๊ยเราก็เป็นผู้หญิงสวยเหมือนกันนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะเราเซ็ตผมด้วย น้ำมันมะพร้าวนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะคะ ด้วยการที่เรานะคะมาแอบใช้ของคนอื่นในห้องนะคะแล้วก็ เราก็ไม่ได้ขอเขานะคะเดี๋ยวเราจะมาขอเขาที่หลังนะคะทุกคนก็สำหรับลุควันนี้นะคะลุคแบบรีบๆนะคะลุคแบบ ทำเป็นบ้างทำไม่เป็นบ้างนะคะก็ ทุกคนนะคะรู้สึกยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกกันได้นะคะทุกคน ใครนะคะที่อยากที่จะให้ทำอะไรนะคะแล้วก็อยากให้แต่งหน้าแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะจะลองแต่งหน้าให้ดูนะคะสำหรับ EP หน้านะคะเราอาจจะทำเป็นการเซ็ตผมนะคะสำหรับคนที่ผมหัวฟูๆนะคะสามารถเซ็ตยังไงแล้วก็สามารถที่จะบำรุงผมยังไงก่อนสระผมหรือทำอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถรอติดตามชมได้เลยนะคะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ